ปราสาทรวงข้าวนะครับ พาชมความงดงามนะครับของปราสาทรวงข้าว
นะคะขณะนี้ก็
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอเดินเลยเดินเลย
รอรับนะคะตั้งแถวรอรับ ท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ท่องเที่ยวนะคะ
ปราสาทรวงข้าวครับ
ท่านเองหน้าตาบุญ ดาวันหวังสุภกิจโกศล ซึ่งท่านเป็นนักการเมืองชาวไทย
เดินครับเดินเลยพา
นะคะซึ่งปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในรัฐบาลของ
เดินชมข้างในหน่อย
นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินและท่านเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อในสังกัดพรรคเพื่อไทยนั่นเองค่ะท่าน สุดาวันหรือท่านบุ๋มซึ่งเป็นบุตรสาวของท่านวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมกับท่านยลดาหวังสุภกิจโกศลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ปราสาทรวงข้าวนะครับ
นครราชสีมาค่ะ
ด้านบนก็จะเป็นข้าวหมดเลย ครับเป็นข้าวนะครับ
ท่านยังเป็น ครอบครัวของนักการเมืองก็คือเป็นพี่สาวของท่านอาทิตย์หวังสุภกิจโกศลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในชุดที่ ยี่สิบหก ของ
จากนั้นจะได้เรียนเชิญประธานในพิธีพร้อมกับแขกผู้มีเกียรตินะครับรับมอบของที่ระลึกซึ่งของที่ระลึกครับ
เป็นรวงข้าวนะครับ รวงข้าวใหญ่ๆ
เป็นเหรียญหลวงปู่ใหญ่หนองเทานะครับโดยรับมอบ นะครับจากพระครูวิมลพัชรยานเจ้าอาวาสวัดเสวตวันวนารามเจ้าคณะมหานิกายตำบลเหนือครับ
ก็แสดงว่ามีที่นี่ที่เดียวนะคะที่จะได้รับวัตถุ
นักท่องเที่ยวเยอะแยะมากเลยนะครับ
ซึ่งถือว่า ห้าร้อย
ปราสาทรวงข้าวนะครับ
ท่านเกิดเมื่อวันที่แปดสิงหาคมสองพันห้าร้อย
ดูความงดงามด้านบนนะครับ
ยี่สิบห้าค่ะ
อลังการ
นั่นเอง พูดจะว่าเขาบ้าน
เป็นข้าวนะครับ
ก็ถือว่าท่านเป็น คณะรัฐมนตรีที่มีอายุน้อยที่สุดในรัฐบาลของ
เป็น ข้าวนะครับ
นายกเศรษฐาทวีสิน
ครับก็ถือว่าเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงว่า
ไป
งานประเพณีบุญคุณลานสู่ขวัญข้าวที่วัดเสวตวันตำบลเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราถือว่าเป็นงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่มากๆครับที่มีบุคคลสำคัญระดับประเทศนะครับ
เดินฝั่ง เดี๋ยวพาไปเดินชม รอบๆบริเวณนะครับ
ใช่ค่ะ
ได้มองเห็น
เดี๋ยวพาไปชมนางรำนะครับ
ในโอกาสนี้เพื่อเป็นการต้อนรับ เพื่อเป็นการ